เนี่ยเรื่องการปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นต้อง เป็นนักบวชใช่ไหมหรือไม่จำเป็นต้อง เข้าคอร์สปฏิบัติธรรมสามารถปฏิบัติธรรมตั้งแต่ เราตื่นนอนตราบใดที่เรายังมีหายใจเข้าหายใจออก ตราบนั้นเนี่ยเรายังมีโอกาสในการปฏิบัติธรรมทุกชั่วขณะ นะครับ นะแต่การเป็นพระหรือเป็นนักบวชเนี่ยมันช่วยอำนวยความสะดวกให้ปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นครับเพราะอะไรฮะเพราะการเป็นพระเป็นเพศนักบวชเนี่ยจะเป็นเพศภาวะที่ภาระ น้อย นะมีความกังวลน้อยนะถ้าใช้ชีวิตได้เป็นนะ เป็นพระมันต้องเป็นพระต้องเรียบง่ายฉันแค่สองมื้อก็จบแล้วฉันสองมื้อมื้อเย็นก็ไม่ต้องมานั่งขวนขวายแล้วจะทำอะไรกินเย็นนี้จะกินอะไรดี นะ เป็นพระนี่ก็โกนหัวไม่ต้องมานั่งกังวลว่าโอ้ผมไม่หล่อเลยต้องหวีเป๋ต้องไว้ทรงนี้ เป็นพระใส่จีวรชุดเดียวจบครับไม่ต้องมานั่งแต่งตัวไปงานนี้ใส่ชุดอันนี้ดีกว่าหล่อกว่าใส่สีนี้สวยดีไปหาซื้อเสื้อผ้าสวยๆพระจีวร2ชุด2ผืนครับจบ ไม่ต้องไปพูดเยอะจะงานศพงานแต่งงานทำบุญบ้านก็ชุดเดียว <laughs> จึงทำให้พระเนี่ย ปลอดกังวลได้กับเรื่องการใช้ชีวิตนะข้าวก็ไม่ต้องตื่นมาจะทำอะไรกินครับไปบิณฑบาตเอาได้อันไหนก็ฉันนั้นๆนะ แต่ก็ต้องเลือกฉันนะเลือกฉันในที่ว่าเลือกฉันในสิ่งที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะบางทีเจอแกงกะทิทุกวันเจอแกงพะโล้ทุกวัน ก็ไม่ไหว <laughs> ใช่ก็ต้องเลือกเอาคัดสรรเอาเขาบอกว่าใส่บาตรจะถามพระโอ้โหถามบ้างก็ได้นะครับ <laughs> พระคุณเจ้าเอาผลไม้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ลองดูใส่ที่เป็นประโยชน์นะก็ประมาณนี้ฝากไว้ให้คิดนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ก็จบแล้วในช่วงเช้านะก็จะ6 โมงแล้วที่พระคุณเจ้าจะได้ ไปทำหน้าที่บิณฑบาตโปรดญาติโยมนะณสถานที่ต่างๆโดยเฉพาะพระใหม่แล้วก็น้องเณรก็จะบินสายพระอาจารย์มหาสมพงษ์ญาติโยมท่านใดที่ มีจิตศรัทธาหรือได้ยินเสียงนี้ก็อย่าลืมไปใส่บาตรน้องเณรนะครับน้องเณรแล้วก็พระใหม่ด้วยท่านจะสึกในไม่ช้านี้แล้วก็ อย่างน้อยได้ทำบุญใส่บาตรก่อนจากกันนะฮะจากกันนี่คือจากกันจะกลายเป็นพระนะไม่ใช่จากกันจากโลกนี้ <laughs> ก็ขอเจริญพรทุกท่านนะก็ในท้ายที่สุดนี้ขอบุญบารมีที่ท่านทั้งหลายที่ทำมาดีแล้วบุญบารมีที่อาตมาภาพและก็พระหลวงพี่นนท์เนี่ยได้ไปปฏิบัติธรรมมาขอผลบุญนะส่งผลให้ท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงมีอายุขัยยืนยาวไว้สร้างบารมีทุกภพทุกชาติ ได้เกิดเมื่อเกิดมาชาติหน้าฉันใดขอให้ได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนาเกิดมาอยู่ในครอบครัวบัณฑิตนักปราชญ์ที่ฉลาดในทั้ง ทางโลกและทางธรรม มีนิพพานเป็นที่สุดเป็นที่ไปเป็นที่หวังได้นิพพานะปัจจโยโห ตุขอเจริญพร